โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานพลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิทธิของสัาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสองเทียบสถานีบ้านโป่งในชานพลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262 ต้นทางสถานีสวนสดประดิษฐ์พัฒนสุดสายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงขอความกรุณาผู้โดยสารที่คาดจบอย่างใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารที่ตัดท่าอื่นเพื่รับอันตราจรแรงไม่รถถขบวนรถเคลื่อนที่เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุดทางหนองหลาน